สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจูฟูจุกคนครับวันนี้มากินข้าวด้วยผมแล้วเนอะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมได้เมนูเมียงเมียงมาฝากพ่อแม่พี่น้องแฮมแล้วนะครับ ผมแกงส้มปลาดุกครับนี่ครับพอหน้าตาครับหน้าตาในกล้องอาจจะจะซีดจะจืดน้อยนะครับแต่ความจริงนะครับปลาดุกเข้มข้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ โดนแสงนะครับ อาจจะจืดชืดน้อยนะครับเอามากินด้วยผมเลยนะครับแกงส้มปลาดุกเมนูเมียงเมียงครับใส่ใบกำก่อไปด้วยครับเหมาะใส่หยอดหอมป้อมไปด้วยครับใบหอมป้อมไปด้วยนะครับเหมาะครับ นะครับก่อนอื่นต้องขอซดน้ำก่อนนะครับ ตามธรรมเนียมครับกินแกงซดน้ำพอก่อนนะครับเอา เหมาะเหมาะเหมาะ ครับกินด้วยผมเนอะครับ แกงส้มปลาดุกครับ เหมาะ ใส่ใบส้มปล่อยด้วยนะครับ อืม อืมนี่โปรตีนปลาดุกครับเอามาช่วยนะครับ ครับแกงส้มปลาดุกครับเหมาะแบบเมียงๆนะครับเอายอกครับยอก อืม ลูกโดด เหมาะครับ ผมได้ไว้คำก่อนครับ ใส่ตัวครับตัวครับ ผมไปน้อง เอาช่วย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 เอานี่ครับพอครับ อืม เดี๋ยวไปคำก่อนมาครับตัว ใช้หยอดส้มปล่อยนะครับแบบเมืองๆนะครับ ส้มจะลด อืม เขียวส้มครับ อืม ลองแกงพลนะครับ หรือว่าได้ปลาหลิมปลาดุกมานะครับ แกงส้มครับ ครับ อืมอืม อืม อืม หมดแต่ครับหมดแต่ อ๋อครับเหมาะเหมาะ อืม เออพอจิ้นปลานะครับ แกงส้มปลาดุกมันต้องจะอีครับหม้อครับ อืม ก็ใบกำกอดแฮะอืม อืม พอครับพอครับ กินปลาดุกมาเหมาะครับ ลองแกงคนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทำได้หลายเมนูครับปลาดุกนะครับ แต่สมชอบมาแกงส้มนี่ครับเหมาะ ได้ใบกำกอกหอมๆใส่ครับ หอมใบกำกอกจึงเหมาะครับ หัวที่ปลาดุกครับขาวๆนี่นะครับ หูใบกำกอกใส่ตัวมันครับกับด้วย ใส่ก็ใส่แล้วกับผมครับ ส่วนน้ำตัวมันกำครับ สุดยอดเมนูเมียงๆครับ เฮ้ย หนูหนูหนู นี่ครับ ตีนปลาดุกขาวๆครับ เดี๋ยวพักของป้อมมาด้วย ดูดูสักกันนะครับ อืม คิวคุณดังเลยครับ อืมมาเขียวส้มครับมาเขียวส้มสีดานะครับ ส้มมันนักครับ ต้องใจส้มปล่อยจ่อยนะครับแกงแกงส้มปลานะครับ น้องผมมีหยอดส้มปล่อยครับหยอดส้มปล่อยมัดมัดโจ่งไปเลยครับ เนยเข้าไป อืมเหมาะเหมาะ อ๋อ หูดเลยนะครับ จ้องนี้ไปกำกอกครับแกงป่านะครับ ใบกำกอกหอมๆครับ ถึงเหมาะ โอ้ เห็บน้ำหม้อครับ นี่ แกงถ้วยเต็มๆครับ อืม ใบคำก่อ กับตัว อืม ยอดหอมป้อมครับกับตัวอืม ความเผ็ดเริ่มมาเยือนครับ ลูกโดดไปสองแกนครับ ความเผ็ดเริ่มมาเยือนแล้วครับเอา ข้างน้ำตัว เหมาะ พ่อแม่พี่น้องก็ลองไปง่าพอนะครับ ได้ปลาจลิปลาลิมมาหรือว่าปลาลูกมาครับมาแกงส้มครับ เอาผมใส่หยอดส้มปล่อยด้วยนะครับ ใส่ใบกำก่อใส่ตามสูตรนะครับแกงส้มนะครับ ครับพอครับ พอเพชรเหลือมาเยอะแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับอ้าว เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ผมจิมนะครับ ด้วยการกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับกำลังใจจีนะครับผมก็จะมีกำลังใจในการ ทำคลิปนะครับว่าจะเป็นคลิปปลาไปแอลตั้งใดคลิปปลากินเมนูเมียงเมียงนะครับวันนี้ก็ได้แกงส้มปลาดุกครับโอ้โหถ้วยบะเล่บะเล่นกินบะเสียงครับอิ่มเหี่ยก่อนนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุดทุกคนนะครับ นะครับท้ายนี้ผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจุดทุกคนอยู่ดีมีใจ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง รับได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนขาดแคลนแก่ๆก็ขอให้ได้เป็นเงินล้าน ให้ประกอบอาชีพ เจริญรุ่งเรืองบ่ว่าจะเป็นข้าราชการครูทหารตำรวจเกษตรกรเจ้าไร่เจ้านาขอให้รุ่งเรืองในด้านการประกอบอาชีพนะครับให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรงให้มีสุขภาพใจที่เบิกบานอย่ามีศัตรูมาก้ำกายร่างกายอย่ามีศัตรูมาก้ำกายจิตใจให้จิตใจเศร้าหมองให้มีร่างกายที่แข็งแรงจุผู้จุคนให้มีจิตใจที่ เบิกบานจุสู้จุคนนึกครับ พบกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ